สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับผมเช่นเคยนะผมวันนี้อ่าลูกค้านะผม Toyota รีโว่ นะผมมาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะผมอ่าลูกค้าเลือกใช้เป็นนะผม เลอานะผม สิบ ดับเบิลยู สามสิบ นะผมพร้อมกรองเครื่องแท้นะผมอ่านี่ อ่าแล้วก็ทางร้านเราก็จะมีบริการต่อกรองอากาศให้ด้วยนะครับผมสำหรับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องทุกคันนะครับผม แล้วก็มีเพิ่มเติมนะผมอ่าลูกค้าถือกรองแอร์มาให้เปลี่ยนด้วยนะครับผมครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราทำการเปลี่ยนให้ลูกค้าด้วยเลย เลยนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเราทำการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเลยนะครับนะครับผม อ่าเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องกับทางร้านนะครับผมก็จะมีบริการดูดน้ำมันใต้ท้องอ่างออกได้มากที่สุดนะครับผมอ่าโดยใช้ เอกากักน้ำนะครับผมอ่า ดูดเอาใต้ท้องอ่างให้ได้มากที่สุดนะครับผมเราจะดูดให้ทุกคันนะครับผมอ่าโอเคครับ
อ่านะครับตอนนี้อ่าหลังจากขันน็อตใต้ท้องอ่างนะครับอ่าก็จะทำการ mark นะครับ เพื่อเป็นการเช็คงานนะครับอ่ากันลืมนะครับ อ่าแล้วก็จะ mark เออ mark วันที่ของกองเครื่องนะครับ อืมนี่นะครับ
อ่าในส่วนของเปลี่ยนน้ำมันเครื่องก็จะมีบริการเช็คลมยางให้ด้วยนะครับผม เช็คลมยางทั้งสี่ล้อนะผมว่ามี ค่าที่เท่ากันหรือเปล่านะครับผมโอเคครับ อ่าหลังจากที่เราเอาน้ำมันเครื่องเก่าออกเสร็จนะครับผมเดี๋ยวเราจะทำการเติมน้ำมันเครื่องใหม่เข้าไปเลยนะครับผม อ่าเดี๋ยวเติมเสร็จเราจะสตาร์ทรถทิ้งไว้ประมาณ ห้านาทีนะครับผมเดี๋ยวดับเครื่องดึงก้านวัดมาวัดระดับน้ำมันเครื่องกันเลยนะครับผม อ่าสำหรับเช็คเพิ่มเติมทางร้านนะผมเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องก็จะมีอีกอย่างด้วยนะครับผมอ่าเช็คความชื้นในน้ำมันเบรกให้ด้วยนะครับผมอ่าโดยมีเครื่องมือเช็คนะครับผมนี่ อ่า สาขานี้นะผมถือว่าความชื้นยังน้อยอยู่นะครับผมอ่าโอเคครับในส่วนของระดับน้ำมันเบรกก็ถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์ปกตินะครับผม อ่า ในส่วนน้ำยาหล่อเย็นก็ถือว่ายังอยู่ใน เกณฑ์สูงอยู่นะครับผมอยู่ในแม็กอยู่นะครับผมอ่าอยู่ในเกณฑ์ปกติ สีก็ถือว่ายังได้อยู่รถยังใหม่อยู่นะครับผมในส่วนของน้ำมัน power นะครับผม ก็ถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์ปกตินะครับผมอ่า
สีแดง
สีก็ยัง แดงอยู่นะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเราทำการ เช็ควัดระดับน้ำมันเครื่องก่อนส่งงานลูกค้ากันเลยนะครับผม อ่านะครับผม หลังจากที่เราสตาร์ทรถทิ้งไว้ประมาณห้านาทีนะครับผมเราจะได้ทำการดับเครื่องเดี๋ยวแล้วก็ได้ทำการดึงก้านวัดวัดระดับน้ำมันเครื่องมาแล้วนะครับผมนี่ น้ำมันเครื่องอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานนะครับผมอยู่ในเกณฑ์ที่สองนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเราทำการเช็คความเรียบร้อยก่อนส่งงานลูกค้ากันเลยนะครับผม อ่าเสร็จที่เรียบร้อยนะครับผมสำหรับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับผมหากลูกค้าท่านใดสนใจนะครับผมเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับผมทางร้านมีเลือกหลายแบบนะครับผมหากลูกค้าท่านใดสนใจนะครับผมติดต่อได้ทางเพจ Facebook นะครับผมนัดอะไหล่ซิ่งหรือเบอร์โทรนะครับผมศูนย์ เก้า ห้า สอง สาม สอง สอง หก ห้าสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ